สวัสดีครับ สวัสดีชมรมคนรักเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ อิ๊ดออดิโอเทคนิค นะครับ มีเป็น Power Amp มือสองนะครับ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp ของแบรนด์ Modify นะครับ รุ่น ME ห้าร้อย เอฟ นะครับ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้ ME ห้าร้อย เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวนี้ สเปคแรงๆนะครับ ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองได้นะครับผม ตัวนี้สภาพเครื่องยังสวยนะครับ ดูดูสังเกตจากด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมลดแสงให้ดูนะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ ให้ดูรายรายละเอียดของด้านหน้าตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือเครื่องยังสมบูรณ์นะครับ สภาพยังสวยนะครับ ตัวข้างล่างตัวนี้จะเป็นแค่ไม้รองนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สินค้าอยู่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ สนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้นะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ การใช้งานของเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของด้านในนะครับ ด้านในตัวเครื่องก็ยังเดิมๆนะครับ ตัวนี้ยังเดิมๆนะครับ ขาปลาลูกใหญ่ๆเลยนะครับ มีให้สองลูกนะครับ ขาปลาลูกใหญ่ๆสองลูกนะครับ ตัวนี้จะเป็น มอสเฟตนะครับ ด้านบนจะเป็น มอสเฟตนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูภาพรวมแล้วกัน พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ นี่หม้อแปลงเดิมนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับ ครับผม อันนี้คือในส่วนของด้านในนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ การใช้งานก็ยังปกตินะครับ ผมเทสแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่ส่วนของด้านบนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นมอสเฟตแบบอ่าเฟสดำนะครับ ตัวนี้แรงๆนะครับ พามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ อุปกรณ์ยังสมบูรณ์นะครับ หูตัวนี้ยังใสๆเลยนะครับ ยังไม่มีสนิมมากนะครับ คือยังไม่มีเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ ขัดออกก็ใสปิ๊งเลยครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม สินค้าอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เบอร์โทรผม ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง หก สาม หก เก้า นะครับ อิ๊ดออดิโอเทคนิคนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ